วันนี้ลงเพลาลอยเก่าแท้จำนวน100เส้นนะคะ ร้านวัชระอะไหล่ยนต์นครปฐม วันนี้จานจีบมีนะคะ เกียร์ L ก็มีนะคะ เพลา6ล้อก็มี นอกจากเพลาลอยเก่าแล้วนะคะเพลาลอย ใหม่ แขน31 32เฟืองท้ายเดิมมีเบรกมือ ก็มีจำหน่ายนะคะจานเดือยใหม่ เบอร์9เบอร์10เบอร์11เบอร์12กระทะล้อ เพลาลอย ล้อแม็กเพลาลอยขอบ14ขอบ15แหนบ12มิล16มิลบรรทุกก็มีค่ะ ฝาสูบใหม่เก่า รถกระบะรถตู้ แหลกพวงมาลัย power รถเก๋งรถตู้รถกระบะทุกรุ่น รับประกันรั่ว6เดือนมีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ อะไหล่เครื่องเกียร์ช่วงล่างรถกระบะทุกรุ่นนะคะ ท่านใดสนใจ โทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ตอนนี้ลงคันที่2แล้วนะคะ